สี่หมื่นห้าเรียบร้อยได้เลยกู
โอเค พร้อมนะเพชร
เอาไง
อ่ะลุย
อ่ะเอาละ
ไปหนึ่งกันเอง
อะไรเน็ต
ดูเปล่าดูเปล่าพวกมึงดูเปล่า ไม่ต้องดูหรอก
ไม่ดูละ
ไปหนึ่งไปหนึ่งมากด
ดูใช่ไหมไอ้เหี้ย ฮัลโหล
ไม่ดูไม่ดู
เออเหี้ยบอกแป๊บนึงกูก็กดอันนะ
หาดูแป๊บ
ห้ามขึ้นรถไฟใช่ปะ
ด่านไหนมันเจอง่ายสุด
ห้ามเข้ารถไฟ
ขึ้นหน้า
อ่า
เออมันขึ้นไม่ได้ไอ้ควาย
อ้าวด่าน
เออมันเออว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
อื้ออื้อไง
เออพอแล้ว
บอกแล้วเออแดกโค้กผสมยาแก้ไอ
เออเออ
อ๋อ
เอาย่างไอ้เต็ม
เอาก่อนเลย เล่นเจอง่ายว่ะ
เพชรมันอื้อเหี้ยเลย
เราเล่นแบบห้ามแยกคู่ไหมเพชร
สรุปแยกไม่แยกเนี่ย
แยกดิไอ้สัตว์ โอ้ยหลุดหลุดคู่อ่ะ อุ้ยชะ
ซ้ายก็ยิงได้ขวาก็ยิง้ดี
โอ ย
ถือก้นเบา
หนักไหมมึงอ่ะกูโคตรหนักครับ หุ้ย
โอ้นัดเดียวกูตาย
<laughs> กูเหลือสองไอ้เหี้ยมึงดูเลือดกู
กูก็เหลือเจ็ดไอ้สัสแต่ละคน
ไม่ต่างกันอะคนละนัดก็พอ
เออ
เอาไหม
เฮ้ย
ทำไมมันโดนวะ
เฮ้ย อุ้ยสัตว์
เออใช่ครับ
มาวะ เริ่มเริ่มเดือดแล้ว <laughs> เริ่มร้อนแล้วครับผม
อ๋อ หนึ่งหนึ่งว่ะ
เหี้ยเป็นเข้ารถไฟนะเว้ย
ไม่ได้ข่าว
โอ้ย กูไม่ได้เข้านะกูโดดข้ามห้องแอร์มา
เออเออเออ
โอ้แล้ว เอาสรุปไปทำงานทำไมซื้ออะไรมาให้กินเลย
โอ้โห
เลี้ยงข้าวเลย
ตัวพัง
เอ้ย
แปลกแปลก
ตึงไหม
เอาไง
ตึงดิสองสองไม่อยากเสียตังค์นะเนี่ย
กูกูสานั่งเล่นมาเป็นแสน
เพชรอย่าไปเก่งไว้เพชรอย่าไปเก่ง
เออผ่อนคลายเหมือนยิงไก่อ่ะ โอ้โหอียุงทำยังไงวะเล่นเข้าหัวเลย
วิภารกิจต้องชนะว่ะ
กูไม่ได้กดภารกิจมาสักใบเลย
เอาไม่ได้เอาไม่ได้
เฮ้ยเข้าหัวสักนัดนะ โอ้โอ้เจ็บหนักครับผม โอ้โห
นี่ไง
ตึงแล้วตึงแล้ว ตึง
อีกตาวิเดียว
ตึงแล้วครับ
อีกวิเดียวฮัลโหล ที่รันสองดีว่ะ เหี้ยดีรันเยอะ
ไม่เอา
ออก
ไม่เอา กูไม่เอาปืน
โอ้โห เหลือเท่าไหร่
กูไม่ เก้าหก
โอ้โห อีกไม่โดน
กูไม่ซื้อปืน กูไม่เอา กูไม่อยากได้ ปืนกูเยอะแล้ว เอ้ยเอาเว้ย
โอ้โห
มาเว้ย
แม่
ตึงเว้ย สี่สี่
เว้ยโอ้โหตอนแรกว่าสี่สอง
เออแบบ อยากซื้อปืนจังเลย
เพชรอยากได้ปืนเหรอเพชร
ไม่อยากได้
ได้ข่าว ไม่เอานะ แบบว่าลั่นนัดเดียวอะโกรธอะบอกเลย เฮ้ย หายไปไหนวะเพชรอย่าอย่างนี้ดิ เฮ้ย โอ้ย เห็นแล้ว
เหี้ยมึงอยู่ในหลานนี่
ตึงว่ะ กูนั่งเก่งไข่แล้วนะ
บอกด้วยเหี้ยเต็มกูดูบอลอยู่
ไม่เอาระยะไกลกูไม่สู้ เพื่อน
เฮ้ย
เสียว อ้า อ้า อ้า
ถือสไนด์อะ
ตันเข้าหัว เอ้า ชนะเว้ย แก้มือไหมน้อง
ไม่ดีกว่า
ซื้อเลย ซื้อก่อน ซื้อแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูด้วยในเฟซ
หมื่นเหลือหมื่นสองแล้วโกเอ้ยแสนสอง
ออกเลย
เหลือ
ออกเลยเหรอ
เหลืออะไรนะ
โอ้
เพชร
แสนสอง
เพชรหนึ่งหนึ่งว่าเพชรหนึ่งหนึ่งนะ
แสนสองเหรอ
ไม่จัด
เฮ้ย ใครจะหนึ่งหนึ่งมาดิ อาร์มมา อาร์ม
มาดิเหี้ยมาปะ
ไม่เอา ไม่เอา อาร์มมา อาร์มมา
เก้าสิบสอง
ซื้อละ
เฮ้ย กวาดคลิปไปด้วยมึง